สวัสดีค่ะก่อน หมานอีกแล้วค่ะหมานอีกแล้ว
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาอีกแล้วเด้ค่ะ พามาเลาะโขงอีกแล้วเด้ค่ะมื้อนี้ มาตึกปลาลัดเช้าอีกแล้วนะคะพี่น้อง มายกยอลัดเสาอีกเนาะพี่น้องเนาะ คักมื้อนั้นได้ป้าแอมได้ อั่น ป้าแอมก็เลยคักอยู่ <laughs> ได้ส่ำนั้นก็คักพี่น้อง เขาว่าให้มาจอบดู๋ดู๋มื้อมันขึ้นมันขึ้นหลายเนาะพี่น้อง ไปจ้าป้าแอมสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึก ป้าแอมสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าตึก อั่น ก่อนเนาะ เดี๋ยวป้าแอมจั่งสิมาตึกนำหลัง
บาทละแบบนี้แหละ อืม ไปคูบาทได้ อืม หักได้ ถือกี่ได้มันนะ ตื่นขนาดเลย ใช่ ให้เบิ่งดู
จุเงียบเงียบยายเอ้ย
ป้าดโธ
กูโทษตั้งมา
หมอ ป้า
น้อยหนึ่งเลยเฮ็ดในยามจักหนึ่งเบิ่งกันเด้อเพิ่นมา
ด อื อ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ปลานิ่นใหญ่ ผู้น่า
มาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ย
โล่ป่ายผู้เด้อนี่
ความนี่เนี่ยพื้นนี่นะมาด่าหาสิไงตัวนี้อยู่
อือ ป้าดโธป้าดโธ
โอ้ยเมื่อยเด้อกูยังเว้ย ห้ามันยังสั่นอยู่
อืม ป้าด เฮาก็อยากถือกน้ำหมูได้เฮ้ย
เอ้ยได้ได้ได้ โอ้ยเมื่อย
คุมและโตมื้อนี้นะน้อยเอ้ย
เอา
มันตกใจ
เอ๊ะตกใจอยู่ผู้เดียวเนาะคนเพลินเฮ้ย พุ่นการน้ำหมอลำบุญ
เองก็ฟอนเสยแล้วเองไม่ได้หัวซ่าแล้วเองก็ดิ
การน้ำหมอลำอยู่
ถึกสะดุ้งใหญ่เองนึกว่าเฮ้ย
ว้าย สิบหมดแล้วเฮาก็ได้
ป่าอันอื่นเด้ ป่าอันอื่นถึกอยู่บ่
โอ้ปะน้อยนั่นบาละโตอยู่ไหน
อืม
คืออยู่บ่
เฮาน่ะมันห่างหมอมันออกเบิดของเฮานะ
บ่ดาเอาสะดุ้งเจ้าไปคืนนี้ได้เด้
สะดุ้งใหญ่หรือสะดุ้งน้อย
สะดุ้งน้อย ถามหมอนุ้ยก่อนจ้ะฮันเดฮันเด
เอาลง อืม หรือมันถืออยู่ได้
ฮันเดป่าน้อยเฮาก็ได้
อืมเอาลงมันสิตาย
เฮากำลังมานั่ง เฮายันมันไป ยุ่มอยู่หาตั้งแต่ถูกปะนิ่นเละ
ถืออยู่หั่นน่ะแลนเฮ้ย
ป่าน้อย
นั่น
เอาเลยเอาเลยบ่ได้ว่าไผนะเอ็ด ใช้มองพักเข้านะ รอก่อนครับรอก่อน
เอาเลยนะปลาอันนั้นน่ะ
เอาอะไรมองพักเข้านะ
มุ่งนั่นแหละ
ฮะ สะดุ้งเอาไว้ใส่เออนี่เนาะ ซื้อมาให้
เออ
กูคืนออกแล้ว
เออ
ไปคืนเงิน พูนพูนอยู่ตาเทิงพูนพูนอยู่นอกพูน
ขึ้น
เด้น่ะป่าใหญ่บนคอยเขามานอนเนี่ย
เฮ้ยหั่นน่ะยับยางอยู่ในจะลุงน่ะดา
อยู่ข้างนอกนะ
ยับยางอยู่ในสะดุง
เวลานี่นี่มีเวลาปิดเอา
โอ้ยกูอยากตีเขียวนี่
เมื่อนี้ก็สะดุ้งเนี่ยมันเนี่ยขาดกระโดด
<laughs> คงสันก็ขาดหูบักใหญ่บักใหญ่
เอา ถ้ามันถืออีนี้อีโลบานเนี่ยนะกูเห็นเนี่ยอันตัก
ไป
อืม
เอาก็เขาอันนี้แหละเขาเอามาพวกนี้
อยู่ในด่าได้ถือมานะ
ของเล่าเลยอัน
<laughs> เพิ่นสิว่าเพิ่นถือ
ขอโทษด้วยนางบอก
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นเห็นกำลังเห็นนั่นนะ
ต้องเอาดอก ยอมเอาผัวน่ะมันเป็นทุกข์
โจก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 
อย่าคู่ว่า
โจกโจก
มาแล้วค่ะ
เด้สามตัว
เอาพอได้มุกง่ายเฮ้ย
โอ้ย ซ้ำนี่ก็พ่อเอาอยู่ดาเอ้ยหู
ทำจังงั้นจำเป้าชาติจอง
มันขาดผลึกพะโลกกับบ่ยิบเนาะ
บ่บ่มีโอกาส
ก่อน
มีโอกาสหอยิบ
ต่อลงต่อลงมึงว่ากูสิเฮ็ดหยังกูสิบัดกูสิขึ้นกูสิล้างก้น
ใจ
หามตีสามน่ะมัน
เจ๋งป่า
มามามา
เด
บาทละสองละสาม
้ อืม
โอ้กูสิได้กลางสะดุ้งอีกซะเนาะ
เออผู้ลังคนจะกลางสะดุ้งอีกเลยเฮ้ย
บาทสองบาทสาม
บ่บ่มันนี่พอใจแล้ว
พอใจเลยโอ้ไฟเพิ่นก็ได้ยิ้มยิ้ม
เอาฉันบ่เปิดดะแห้งเปิดแห้งเห็ดปิสังมันหุงโพด ฉันบ่ยกเดี๋ยวฉันเมื่อยเดี๋ยวฉันบ่ถือถือแต่มันบ่ได้ ดิแห้งก็ดีพุ่นจะเอาสำใด
มือมันได้อยู่บ่เนี่ยมันออก
ไหน ไหน มันถือหรือมันแนวใด
เจ้าเห็นสิ
อันนี้กุ้งนะตาแดงปัง เอา
ตั้งโขงป่าโขบเด้อโขบเด้อเขากลางจะลุงเด้อโขบเด้อจ้า ทำเขาจะยังกี่จีแอมบ่
นะ ถือกี่ได้ถือกี่ได้ เอาโลดนะกระปูว่า
อีเจบัดนี้ป่าเขามายืนแล้วคือบ่มีวะ
บ่ได้อ่างเลยเนาะ
บนอ่างเขาเลย ลุมกันตะลุมขอด
<laughs> ไม่หมานไหม
สว่างแล้วพี่น้อง
เห็นปลาตีงอยู่นะ คือเอานั่นนั่นบาทนี่ ข้าเจ้าคือมวนแท้
เดี๋ยวป้าแอมสิให้พี่น้องเบิ่งอั่นปลาพี่น้อง มันมาเล่นน้ำอยู่ข้างใกล้ใกล้ป้าแอมนี่ อยู่ข้างตาฝั่งนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่เห็นนะเหลื่อมแมบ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 อยู่พี่น้องเบิ่งป้าแอมสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตาสะออนสะออน เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องเอ้ย หลายก็หลายแท้ๆ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นหลายคักได้พี่น้องเอ้ยเป็นตาสะออนคือหยังนี่ได้ เดี๋ยวป้าแอมก็สิพาเมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิเมือแล้วนี่ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วสายแล้วนะคะ ตะวันจะขึ้นแล้วมื้อนี้เราสิเมือ เมือแต่เช้าแหน่จักหน่อย เมือเช้ากว่ามื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ คือฝนสิตกพี่น้อง ขึ้นขึ้นบัดนี้ งามแท้อันนี้
อุ้ยดอกอะไรสวยจังเลยเนี่ยนี่ดาก็อยู่ทางล่างโอ้
แดดขึ้นแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ แสงแดดกำลังโผล่พ้นแล้ว
ผักด่างขมเลยนี่
ขึ้นไปท่าอยู่เทิงเด้อหมู่เด้อ
ยามแรกเขาก็มาสี่โมงเนาะ
ขึ้นมากันแล้วพี่น้องเอ้ย ของป้าแอมก็ได้ส่ำนี้แหล้วพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเอ
เลิกงานแล้วเพิ่นก็มา
มือแล้วมือนะเขาด่าไปเอาเมื่อเขา
้ยหมานขนาดเลย
อือ
เอ้า
ห้าโมงเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่มากพี่น้อง
บ่ตึกเองกินน้ำนัวไหม
มาตึกชั่วโมงหนึ่งหกโมงกว่าตีโป่งตีโป่งตึกไปจักหน่อยเนาะพอดี
ดูซิตัวใหญ่มาก
ก็มานะ
มือซุ่มละมือ
ปลาอันนี้นั้นแสบได้ค่ะว่า
โอ้ยมันคือเพียงปีกมันหอดแต่กินกับเขา
มือบ้านเขาได้ปลาหมูมันตัวหนึ่งได้
บ่
อืม
บ่เธอเพิ่นมาตึกคือสิยามเลยบ่เธอบ่ทำมันถึกเธอ
เอามือมันถึกถือ
เฮ้ย ให้ฮามาถือถือมือมันถือถือ
แม่นเขาเจ้านั้นได้บ่ได้อันนั้นได้บ่ได้เขาเจ้าก็ลงมาอยู่นี่ได้มันมี
เพราะว่าเข้าเจ้าจอบไงมันแล้วแต่มันสิมาเนาะ
เออ มันมีมันมี แมนมันมีสักมือหนึงอันนี้ห้าพัดบ่ได้มื้อนี้ห้าพัดอยากรับ เด้อ
เออ
มื้อนั้นสบพอซื้อได้บ่คุ้ม
เบิ่งผู้เพิ่นได้แหน่พี่น้องเอ้ยพู้น
คือบ่ได้ขายนะบ่
เป็นโลเป็นโลพู้นเพิ่นผู้เพิ่นได้
เฮ้ย ปูดเบิดกูโตกูเจ็ก
โอ้ย
จะตึกในกระสร้างถึกเนาะเฮ้ย
เนาะเพิ่นสะดุ้งเพิ่นคักเนาะพี่น้องเพิ่นได้หลาย
หมานเป็นหมาน
ไปเมื่อได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป้าแอมด้วยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ